สวัสดีครับผมอาจารย์พลัฏฐ์ชี้ชัดทุกเรื่องวันนี้จะมาสื่อทำนายดวงชะตาผ่านไพ่ศักดิ์สิทธิ์จิตสัมผัส คำทำนายตรงนี้เป็นคำทำนายโดยรวมนะไม่ได้เจาะจงดวงชะตาของผู้หนึ่งผู้ใดผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมควรจะต้องรับฟังทั้งลัคนาแล้วก็ราศี โดยการเน้นฟังไปที่ลัคนาเนี่ย 70% นะแล้วก็มาฟังเพิ่มเติมในเรื่องของราศีเพิ่มอีก 30% แล้วก็ที่สำคัญสิ่งไหนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านสื่อผ่านไพ่สื่อผ่านอาจารย์มาบอกนะว่าเป็นจังหวะที่ดีเป็นเรื่องที่ดีในชีวิตเราก็อย่าลืมน้อมรับพลังงานดีๆเหล่านั้นไว้ด้วยสิ่งไหนที่ท่านเตือนนะผ่านอาจารย์มาก็ขอให้พวกเราเนี่ยมีสติในเรื่องของการยับยั้งชั่งใจยั้งคิดนะทำอย่างระมัดระวังนะสิ่งต่างๆก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้แค่เพียงเล็กน้อยหรือบางคนที่มีสติมากพอก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน สวัสดีครับชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีกุมทุกท่านวันนี้เราจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาคำทำนายตรงนี้นะจะเป็นคำทำนาย ตลอดช่วงเดือนกุมภาพันธ์เรามาเริ่มกันที่แง่มุมของทรัพย์สินเงินทองกันก่อนในระยะนี้ทรัพย์สินเงินทองของชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีกุมเนี่ยจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือจะมีแนวโน้มในเรื่องของการที่เจ้าชะตาเนี่ยจะประสบความสำเร็จในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองไม่ว่าจะมาจากการพูดการคุยการเจรจาการโน้มน้าวจิตใจการบริหารจัดการจะมีโอกาสประสบความสำเร็จทรัพย์สินเงินทองต่างๆจะมีโอกาสเพิ่มพูนขึ้นหรือมีจังหวะดีๆเข้ามาในระยะนี้ ซึ่งภาพโดยรวมจากหน้าไพ่ลักษณะนี้ก็จะมีโอกาสที่เจ้าชะตาเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตนเอง หรือที่เขาเรียกกันว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อาจจะเหนื่อยอาจจะยากอาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจบ้างนะเป็นหน้าไพ่ที่ไม่ได้มีความหมายว่าราบรื่นซะทีเดียวแต่ก็เป็นไพ่ที่มีแนวโน้มในเรื่องของความคุ้มค่านะไม่ว่าจะเป็นการเหน็ดเหนื่อยการลงทุนการบริหารจัดการหรือการที่เราลงทุนไปกับความเครียดเรื่องที่ราวที่มันจะต้องกดดันสุดท้ายแล้วนะก็จะมีความคุ้มค่าเกิดขึ้น เรื่องต่อมานะก็จะเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินอสังหายศยานพาหนะต่างๆ เป็นหน้าไพ่ที่ให้ความหมายมาในแง่มุมที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะให้การเกื้อหนุนกับเจ้าชะตาเป็นอย่างดีนั่นก็หมายความว่าในระยะนี้จะมีคนคอยช่วยเหลือจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย support นะสิ่งที่เราปรารถนาอยากจะได้อยากจะขายอยากจะซื้อมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จจะมีแนวโน้มในเรื่องของการได้รับความเมตตาจากคู่ค้าคู่สัญญาเป็นอย่างดี การซื้อการขายการติดต่อการเจรจาในครั้งนี้จะมีแนวโน้มในเรื่องของความสำเร็จหรือมีความคืบหน้าที่ดีขึ้นกว่าเดิม ในแง่มุมของญาติมิตรพี่น้องบ้างในระยะนี้นะก็จะเป็นหน้าไพ่ที่สื่อขึ้นมาเตือนให้ระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันหรือการที่จะทำอะไรในสิ่งต่างๆที่เป็นลักษณะของการขอความร่วมมือ คนที่เป็นญาติมิตรพี่น้องของเราในระยะนี้อาจจะมีเรื่องติดขัดอาจจะมีเรื่องที่ทำให้มันมีเหตุการณ์ชะงักเกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องราวที่มีความไม่เห็นด้วยเกิดขึ้นมีความขัดแย้ง มีการยื้อแย่งแข่งขันกันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไพ่ในลักษณะนี้นะก็จะเป็นไพ่ที่สื่อขึ้นมาเตือนในเรื่องของความขัดแย้งผลประโยชน์หรือสิ่งที่ ไม่ลงรอยกันนะจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในหมู่ของญาติมิตรพี่น้องของเราในระยะนี้ ในแง่มุมของบุตรหลานบริวารบ้าง ในระยะนี้ใครที่มีบุตรหลานบริวารเนาะก็ อาจจะมีภาพโดยรวมที่ค่อนข้างดีนะจะมีโอกาสที่บุตรหลานบริวารของเราเนี่ยจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆได้นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆด้วยความเสน่หาหรือการไปติดต่อการไปเจรจาการไปหางานการไปสอบชิงทุนการทำอะไรก็แล้วแต่นะในระยะนี้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมีความคืบหน้ามีข่าวดีมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ยิ่งถ้าเกิดบุตรหลานบริวารของเราในระยะนี้ใครที่ เรารู้สึกได้เลยนะว่าเขามีความขยันมีความกระตือร้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจะมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างเด่นชัด เพราะว่าหน้าไพ่ชุดนี้เป็นหน้าไพ่ที่มีความหมายโดยรวมในเรื่องของ ความมี มุมานะมีความเพียรพยายามนะมีการวางแผนทำสิ่งต่างๆเป็นอย่างดีนะจะเป็นไพ่ที่ต้องลงมือทำถึงจะประสบความสำเร็จแต่จะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เป็นความสำเร็จที่งดงาม เป็นความสำเร็จที่น่าภูมิใจนะในแง่มุมของบุตรหลานบริวารของเราในระยะนี้ จึงโดดเด่นไปในเรื่องของการแข่งขันการเอาชนะคู่แข่งนะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของ โอกาสที่จะได้รับความเมตตาในแง่มุมต่างๆก็มีโอกาสได้ทรัพย์มาโดยง่ายเช่นกัน อาจารย์ก็จะขอบอกบุญกับกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านนะในเรื่องของการที่จะมาร่วมสร้างร่วมกันบูรณะวัดร้าง วัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่มากนะแล้วก็มีสภาพที่ผุพังหักพังอย่างยาวนานในปัจจุบันนี้ก็ได้มีการบูรณะกันไปบางส่วนแล้วแต่ก็ยังขาดแคลนในเรื่องของทุนทรัพย์เป็นจำนวนมาก ก็ขอบอกบุญนะกับกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านที่จะได้มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกันสร้างเป็นมหาบุญมหากุศลร่วมกันนะเป็นจุดเปลี่ยนของดวงชะตานะที่เราจะมีโอกาสทำการที่อาจารย์บอกว่าการทนุบำรุงพระศาสนาในลักษณะนี้หาทำได้ยากเพราะว่าปัจจุบันนี้วัดวาอารามส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเหมือนกับเป็นการแข่งกันนะในเรื่องของทำสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ซึ่งบางทีการก่อสร้างในสถานที่ต่างๆก็อาจจะไม่ได้สอดคล้องกับรูปแบบในปัจจุบันเช่นเขาอาจจะยังไม่ได้มีการเสื่อมสภาพอย่างแท้จริงนะแต่ก็อยากจะทำนะอยากจะเรียกร้องอยากจะชักชวนญาติโยมเนี่ยให้มาทำบุญให้มาร่วมสร้าง ซึ่งต่างกับวัดที่อาจารย์ได้พูดถึงเพราะว่าเป็นวัดที่ มีสภาพเสื่อมโทรมอย่างแท้จริง ซึ่งอยู่ในสถานที่นะรกร้าง ขาดการทนุบำรุงรักษามาอย่างยาวนาน จึงขอเน้นย้ำเนาะในแง่มุมตรงนี้ว่าสิ่งที่พวกเราจะมีโอกาสได้มาร่วมกันทำร่วมกันสร้างเป็นมหาบุญมหากุศลนะจะได้เป็นจุดเปลี่ยนในเรื่องของดวงชะตาเราด้วย เพื่อจะมาหนุนดวงเสริมดวงนะในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวอาจารย์จะลงไว้ให้นะตรง เพิ่มเติมนะใต้คลิปรวมไปถึงจะปักหมุดไว้ให้ด้วย เรื่องต่อมานะก็จะเกี่ยวข้องกับปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆในระยะนี้ สิ่งที่หน้าไพ่เนี่ยนะสื่อขึ้นมาเตือนก็คือต้องระมัดระวังในเรื่องของการคิดใหม่การทำใหม่การจะบุกเบิกอะไรต่างๆในระยะนี้นะต้องระมัดระวังสักนิดนึงอย่าใจร้อนอย่าห้าวนะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป หรือยับยั้งไว้ก่อนได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นไพ่ที่เตือนเราในเรื่องของความหุนหันพลันแล่น การมีเป้าหมายหรือมีอีโก้ที่มากเกินไปนะเป็นการเล็งเห็นผลแบบหวังจะได้ซะเป็นส่วนมากนะต้องระมัดระวังแง่มุมหรือความคิดแบบนี้เพราะจะก่อให้เกิดในเรื่องของความสูญเสียหรือเสียหายเกิดขึ้น รวมไปถึงการเดินทางยวดยานพาหนะต่างๆในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยจะต้องระมัดระวังดูแลสิ่งต่างๆให้ดีนะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องรู้จักตรวจสอบความพร้อมนะของยวดยานพาหนะหรือเส้นทางต่างๆที่เราจะเดินทางเพราะมันมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นระหว่างทาง เป็นหน้าไพ่ที่เตือนขึ้นมาเนาะในแง่มุมของเป้าหมายความสำเร็จที่อาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นระหว่างทางนะกว่าจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้ก็เป็นหน้าไพ่ที่พวกเรามีสติระมัดระวังกันแล้วกันพยายามสร้างบุญสร้างกุศลหรือพยายามระลึกนึกถึงสิ่งดีๆที่เราได้กระทำมาสะสมมาเพื่อที่จะเป็นจุดเปลี่ยนในดวงชะตาของเรา ส่วนในแง่มุมของโชคลาภต่างๆในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนหรืออาจจะเป็นคู่ค้าคู่สัญญาต่างๆก็ได้นะที่เขาเป็นคนมีอายุสูงวัยกว่าเรานะมีความรู้มีการศึกษามีความสามารถมากกว่าเราจะเข้ามาเกื้อกูล เจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้ไปพบปะพบเจอผู้คนมากหน้าหลายตาต่างทิศต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะจะมีโอกาสที่บุคคลเหล่านี้จะเข้ามาเกื้อกูลเข้ามาสนับสนุนบางคนที่ทำในเรื่องของ ธุรกิจใดๆอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้พบปะพบเจอคนต่างทิศต่างแดนเข้ามาสนับสนุนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาช่วยซื้อช่วยขายนะจะเป็นความสำเร็จที่มีโอกาสเกิดขึ้นแล้วก็เป็นความสำเร็จที่ เกิดขึ้นมาจากบุญกุศลของเจ้าชะตาเกิดขึ้นมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ท่านให้ความเมตตาเรา เป็นหน้าไพ่สื่ออารมณ์ขึ้นมาในเรื่องของโชคลาภที่มาจากบุญกุศลเก่ามาจากความรู้ความสามารถของตนเองเป็นหลัก ส่วนในแง่ของการงานการค้าการขายการลงทุนต่างๆหน้าไพ่สื่อขึ้นมาเป็นลักษณะการเตือนนะให้พวกเราเนี่ยระมัดระวังการไว้อกไว้ใจคนอื่นนะหรืออาจจะต้องระมัดระวังคนที่เรารู้สึกว่า เคยไว้ใจเขาในระยะนี้ก็พยายามสอดส่องสักนิดหนึ่งนะบางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะถูกซุกไว้ใต้พรมก็ได้ รวมไปถึง ในระยะนี้ต้องระมัดระวังการที่เราเนี่ย ไปช่วยเหลือไป support คนอื่นมากเกินไปออกนอกหน้านอกตาหรือจะเป็นการช่วยเหลือแบบลับๆแต่บางทีนะการช่วยเหลือเหล่านั้นอาจจะไม่ได้ส่งผลดีกับเราคือเป็นแง่มุมที่ไพ่ขึ้นมาเตือนลักษณะเหมือนทำดีทำคุณแล้วเหมือนไฟตกน้ำก็คือทำไปแล้วเขาไม่เห็นค่าเหมือนเราไปปิดทองหลังพระ หรืออาจจะเป็นแง่มุมหนักๆไปเลยนะถ้าดวงเราตกมากก็อาจจะเป็นจังหวะของการที่ว่า เราอยู่ในช่วงที่ว่าทำคุณบูชาโทษ ทำดีทับตายแต่เขาให้ร้ายใส่ร้ายเรานะจะเป็นแง่มุมแบบนี้หรือเอาเราไปพูดในแง่มุมที่ไม่ดี เป็นหน้าไพ่ที่เตือนนะในเรื่องของคนใกล้ชิดเป็นหลักเลยนะการที่เราไปปฏิสัมพันธ์คนใกล้ตัวคนใกล้ชิดคนที่เขารู้เรื่องส่วนตัวของเรามากเกินไปคนที่เขารู้เรื่องงานของเราเยอะๆนะลักษณะเหล่านี้เราต้องระมัดระวังเพราะว่ามันมีโอกาสที่เราเนี่ยจะสูญเสียเสียเงินเสียทรัพย์เสียเปรียบเสียชื่อเสียงนะจะมีโอกาสเกิดขึ้น สำหรับท่านใดที่สนใจจะให้อาจารย์เนี่ยตรวจดวงชะตาให้เป็นการส่วนตัวอย่างละเอียดด้วยวิชาโหราศาสตร์ขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตำราลัคนาพระรามเดินดงเลข7หลัก9ฐานกราฟชีวิตรวมไปถึงการถามตอบผ่านไพ่ศักดิ์สิทธิ์จิตสัมผัสเฉพาะด้าน เพื่อที่เราจะได้ทราบแนวโน้มของดวงชะตาอย่างเจาะจงอย่างเจาะลึก ก็สามารถติดต่ออาจารย์นะผ่านช่องทางใน LINE แอดได้ หรือจะเป็นเพจ Facebook ก็ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์จะเน้นไปที่ LINE แอดซะมากกว่าส่วนในแง่มุมของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บต่างๆในระยะนี้เจ้าชะตาก็ยังมีเกณฑ์เนาะในเรื่องของการที่จะได้เดินเข้าเดินออกโรงพยาบาลร้านขายยาคลินิกต่างๆนะก็จะมีโอกาสลักษณะแบบนั้นเป็นเกณฑ์ที่จะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะมีเล็กๆน้อยๆบ้างแต่ก็ห่างหมอไม่ได้ หรืออาจจะห่างยาไม่ได้นะเป็นโรคที่เหมือนกับ จุกจิกกวนใจเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่ในบางคนบางท่านเนาะที่อยู่ในช่วงที่ดวงชะตาเนี่ยค่อนข้างตกนะก็เป็นหน้าไพ่ที่สื่อขึ้นมาเตือนในอิทธิพลของเคราะห์กรรมวิบากกรรมเก่า ที่ส่งผลหนักมากพอสมควรนะก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการประสบอุบัติเหตุเฉียบพลันการเจ็บป่วยการต้องผ่าตัดนะจะมีโอกาสแบบนี้เกิดขึ้นด้วย เป็นหน้าไพ่ที่สื่อขึ้นมาในแง่มุมของ สัจธรรมเรื่องของเคราะห์กรรมวิบากกรรมที่เราเคยไปทำมาในก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นชาติที่แล้วก็ดีชาตินี้ก็ดีการเบียดเบียนผู้อื่นหรือการที่เราอาจจะห่างในเรื่องของการทำบุญทำกุศลนะหรือการแสดงความหวังดีกับบุคคลอื่นกับสัตว์ชนิดต่างๆนะก็อาจจะส่งผลให้ดวงชะตาของเราเนี่ยมีเคราะห์กรรมมีวิบากกรรมได้นะก็เป็นหน้าไพ่ที่เราเนี่ยควรจะต้องสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากช่วยเหลือสรรพสัตว์ต่างๆที่เขากำลังลำบาก ที่เขากำลังไม่พร้อมนะที่จะ เจ็บป่วยที่จะต้องสูญเสียชีวิตในระยะนี้ถ้าเรามีโอกาสช่วยเหลือเขาได้ก็จะเป็นอานิสงส์ผลบุญที่จะมาหนุนนำดวงชะตาของเราเรื่องของสุขภาพให้มีโอกาสแคล้วคลาดปลอดภัยได้เช่นกัน ในแง่มุมต่อมานะก็จะเกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรัก ในระยะนี้นะไพ่ก็จะสื่อขึ้นมานะให้อารมณ์ประมาณว่ามีเรื่องราวที่เจ้าชะตากับคู่ครองเนี่ยจะต้องปรับจูนกันเนี่ยค่อนข้างเยอะมีเรื่องไม่เข้าใจกันมีเรื่องที่จะต้องลองผิดลองถูกมีเรื่องที่พูดไปแล้วไม่เข้าหูไม่ถูกตาไม่ถูกใจกันอยู่บ่อยครั้ง มีเรื่องที่ต้องง้อต้องงอนนะกว่าจะเข้าใจกันได้กว่าจะนู่นนี่นั่นได้ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรถึงจะผ่านเหตุการณ์ไปแต่ละจุดได้แต่ก็พอเคลียร์จบเรื่องนี้ก็อาจจะมีเรื่องนั้นโผล่เรื่องนี้โผล่อะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบระหองระแหงอยู่เรื่อยๆในระยะนี้ เป็นหน้าไพ่เนาะที่ให้ความหมายเตือนนะในเรื่องของความใจเย็นเราต้องค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้โอกาสตัวเองให้โอกาสผู้อื่น ต้องเป็นสภาวะอารมณ์ที่เราจะต้องมีความใจฟ้างนะเราจะต้องรู้จักคิดเลยว่า ความผิดพลาดเนี่ยนะใครๆก็มีโอกาสผิดพลาดกันได้เรียนรู้กันได้ถ้าอะไรพอแก้ไขได้อะไรที่พอจะให้ปรับตัวได้เราก็ควรจะให้โอกาสซึ่งกันและกัน พยายามอย่าไปเครียดอย่าไปกดดันอย่าไปจับให้มั่นอย่าไปคั้นให้ตายไม่งั้นเราจะต้องเสียใจตลอดไป เพราะอย่างที่อาจารย์บอกไปเนาะภาพโดยรวมของหน้าไพ่เนี่ยเป็นไพ่ที่ต้องปรับตัวต้องคอยเรียนรู้ต้องคอยแบบว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆแก้ทีละจุดทีละเปราะจะไม่ใช่ไพ่ที่แบบเหมือนกับว่าโอ้โห happy ending อะไรไม่ใช่ลักษณะแบบนั้น อาจจะยากบ้างหงุดหงิดใจบ้างอาจจะรู้สึกขัดใจตัวเองบ้างอาจจะแพ้เสียงในหัวบ้างแต่เราก็ต้องให้โอกาสนะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกไปไม่มีใครที่ทำถูกไปเสียทุกเรื่องโดยเฉพาะการทำอะไรที่มาถูกใจเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากบางทีเราเองเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยจะทำถูกใจตัวเองเลย สุดท้ายนี้อาจารย์ก็จะมาสรุปคำทำนายโดยย่อแต่ก่อนที่เราจะไปฟังด้านที่ดีอาจารย์จะขอพูดถึงในแง่มุมที่ต้องเป็นสติกันก่อนเรื่องที่เราจะต้องระมัดระวังในระยะนี้ก็คืออาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะกับคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่ตกลงกันไม่ได้หรืออาจจะตกลงกันได้แต่ก็ต้องมีเรื่องให้ต้องสูญเสียผลประโยชน์เสียเปรียบอะไรประมาณนั้น ซึ่งบางคนอาจจะบานปลายไปถึงในเรื่องของความขัดแย้งหนักๆไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับคดีความการต้องขึ้นลงขึ้นศาลต้องขึ้นโรงพัก หรือมีเรื่องกดดันเรื่องเครียดเรื่องที่ทำให้มันส่งผลกับสภาวะอารมณ์ก็อาจจะสอดคล้องไปถึงกระทั่งทำให้เรามีเกณฑ์เจ็บป่วยที่จะต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวประสบอุบัติเหตุหรือเข้าโรงพยาบาลเพื่อรักษาเนื้อรักษาตัวในระยะนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้น จึงควรที่จะต้องระมัดระวังในแง่มุมของความขัดแย้งการทำอะไรที่เหมือนกับว่าเป็นการใจร้อนการมุทะลุการบุ่มบามนะจะมีความเสี่ยงต่อให้เกิดความสูญเสียความเสียหายความขัดแย้งที่บานปลายเกิดขึ้นได้ ส่วนในด้านที่ดีในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะจะมีความสำเร็จเกี่ยวข้องกับรายได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่อาจจะมีมูลเหตุที่ทำให้เราโชคดีมีเรื่องราวดีๆมีข่าวดีๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากการพูดการคุยการเจรจาความสามารถของตนเองก็ดีหรือจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็มีโอกาสเกื้อกูลดวงชะตาของเราได้ในระยะนี้ ซึ่งอาจจะไม่ได้หมายถึงเป็นโชคลาภก้อนใหญ่แต่ก็จะมีเป็นน้ำเลี้ยงจะมีเป็นความสำเร็จที่ทำให้เราเหมือนกับว่า ผ่อนคลายเนาะหายใจได้ทั่วท้องมากขึ้นมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมีปัญหาก็สามารถที่จะ มีทางออกหรือมีทางแก้ไขหรือมีจังหวะดีๆเข้ามาจุนเจือเติมเต็มในส่วนที่พร่อง เป็นหน้าไพ่โดยรวมนะที่สื่อขึ้นมาให้เจ้าชะตาเนี่ยควรที่จะต้องหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลอย่างสม่ำเสมอหรือถ้าเป็นไปได้ในระยะนี้ถ้าท่านใดมีโอกาสที่จะร่วมบุญร่วมกันสร้างร่วมกันบุญวัดล้างได้เนาะก็จะเป็นมหาบุญมหากุศลติดตัวเราไปเช่นกัน อาจารย์ก็ขอฝากกองบุญนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันนะขอขอบคุณทุกคนทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจกับอาจารย์ด้วยนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ